สวัสดีอ่า
จ้า
ขอสวัสดี เอฟ ซี
ค่ะลุงวัน
อ่าที่ติดตามเลขวิ่งของลุงวันหรือไอ้ซองของสาวนาเนาะ
จ้า
อ่ามาตามกันต่อแต่จังใดเด็กเขาสี่สามตัวนี่มันบ่ไปอย่างไรมันก็ต้องมีให้เห็น
จ้า
ตายคือสิบ่มีรถดอกสาวนา
จ้า จับตาที่เลขเด่นเนาะลุงวันเนาะ
จับครับจับตาที่เลขเด่นนี่ล่ะแต่ว่าบางทีมันก็จับให้บ่ถือแต่ว่าเบิ่งเอา
จ้า
ถ้าได้ของเฮาที่สิไปแม่นแย่ที่สุดนี่เขาเด่นหมุนเลขเครื่องเนาะสาวนา
จ้า
กันอย่างไหนก็ลงไปร่างแค่นั้นน่ะคันแต่ถ้าที่ผมมีเลยในเฉพาะเลขใต้สองตัวเลขไอ้ใต้สองตัวรางวัลที่หนึ่งสองตัวเลขล่างนี่ก็ก็ต้องติด แต่ผิดเขาสิเน้นมันเป็นเลขตัวบนเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
เออเขาจะเน้นเน้นเป็นตัวบนหามันเป็นม้ามันก็เป็นคือจะงวดไอ้เห็นว่ามันออกไอ้ ไอ้หกหกหกสามเนี่ยมันมาหกเขาเด่นให้ก็ไปตั้งเป็นบ่สาวนาไปลงล่างอีกเป็นบ่
เมียนค่ะมาลางเมียนลุงวัน
เอองวดนี่ก็ติดไอ้สามสี่หาเนี่ยสี่สี่มันก็ลงไปเด็กดัง
จ้า
แต่ว่ามันเป็นสองงวดติดติดติดกันเลยสาวนา
ค่ะ
แต่งวดนี่ก็คือสิไปไปบนดอกสาวนาวันคือสิบ่กล้ามาลงเป็นสามบ่สิมาลงเป็นสามเทียมันก็ตายต้นตัวก็จะไปจังซั่น
วัน เมียน เมียนลุงวันบ่ฮอดสามงวดดอกแต่ว่างวดนี้หวยสัญจรในลุงวันสัญจรโคราช
เออเออนั่นน่ะมักหลายสาวนา
จ้า
มันบ่ไปอยู่ไสกับยาผู้ใหญ่บ้านเนาะเลยที่เนาะสิลงสมัครในสามเบอร์นี่คือเขาต้อง ต้องได้มาล่ะต้องได้มาผู้ใดผู้หนึ่งล่ะ
จ้าลุงวัน
เอาเอา ตัวนี้ของเอาก่อนสาวนา
ค่ะลุงวัน
เอาเอาเลขเด่นของเอาก่อน
เด่นจ้า
เอาก็สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ครับเน้นสี่ห้าแปดนี่นะ
จ้า
เอาก็เดี๋ยวก็พันมาสองตัวนี้ก่อนก็น่าเอาสี่กับห้าก่อนสาวนา
สี่กับห้าเนาะจ้า
ครับครับเอา สี่กับห้าก่อน หาวันนี้เขาจะจับคู่ไปเบิ้งกันก่อนก็น่าหา เอฟ ซี คนสิได้เบิ้งน้ำแน่
จ้าลุงวัน
เอาไปก่อนเดี๋ยวเมื่อจังว่ากันอีกเทีนึงจะจ่อๆโค้งสุดท้ายเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะ
กลับไปก่อนเอาเอาก่อนเอาเอาโดยโค้งตัวนี้เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หกสี่
หกสี่
สองสี่
สองสี่
แล้วก็ห้าสี่
ห้าสี่
เอาไปตามก็ได้ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ด หนึ่งห้า
อ่าแต่ว่าเขาเขาเน้นไหนเนี่ยว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันมาสี่กับหาสาวนะ
จ้า
ฟันไปสี่กับห้าก่อน
ค่ะลุงวัน
แต่เนี่ยยืนยืนสองตัวนี้ไว้คือก่อน
จ้า
แต่คะแนนของเขาเบิ่งแล้วว่าหานี่มันก็สิเราก็ยังมาแง้งกว่าสี่จักหน่อยอยู่
อืมทางลุงวันนี่ว่าบักหาสิมาแฮงกันบ่
ครับครับครับ
อืมค่ะ
แต่ว่านั่นนะมือโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเขาสิพันธงให้ เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งว่าสี่กับห้าเขาสิยืนตัวไหนตัวเดียวเนาะสาวนาเนาะ
จ้าลุงวัน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของสาวนาหรือติดตามช่องอื่นก็ตามแต่ ก็เอาเลขวิ่งของลุงวันนี่นะไปใส่ข้าเจ้าก่อนเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
อ่าเอาไปใส่ก่อนกับเมืองไหน เอฟ ซี เพิ่นก็สิเก่งเนาะละ
ค่ะ
พอมันติดตามเมืองสำนักนั้นสำนักนี้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาผู้ใดพอ จะไปจับใส่เข้าไปก็จับไปก่อนเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันเขามีเลขสามตัวบ่จ้า
แล้วก็ เลขสามตัวบ่สาวนา
ค่ะ
เอานี่นะตัวที่สิเด่นให้เดี๋ยวนี้เขาสิเด่นให้คือเป็นเลขไอ้นี่นะห้าเจ็ด ก่อนสาวนาเลขที่ประกบคู่ไว้เนาะ
จ้าห้าเจ็ด
ครับห้าเจ็ดแล้วเขาก็ทีนี่นะห้าเจ็ดกับไอ้หนึ่งห้าก่อนสาวนาสองหางนี่ก่อน
จ้าสองหางนี่เน้นๆไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้
ครับ ครับวันนี้เลขสามตัวก็สี่ห้าเจ็ดนี่นะสาวนา
สี่ห้าเจ็ด
ครับก็อันนี้นะสี่ห้าเจ็ดกับสี่หนึ่งห้าสาวนา
จ้าสี่หนึ่งห้าสองหางบ่ลุงวัน
ครับ สองหางเท่านี้ครับสาวนาเพราะว่าเขามันเขาเขาเขาเน้นเด็กหานี่นะเขาแทงเด็กสามตัวให้
จ้า
เอฟ ซี นี่ไปก่อน
จ้าลุงวัน
แต่ว่าเด็กสองตัวที่เขาประกบมาหกประตูนี่บาท เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งเอาค่ะว่าเด็ก นี่นะมีอย่างที่สาวนาลงไปเจ็ดแปดหกสี่สองสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันหกคู่
อ่าถ้าขาของกูนี่ถ้า เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวว่าที่นี่พิจารณาเบิ่งแต่ว่ามันเข้ากับสำนักนั้นสำนักนี้ก็เอายกอันนี้ไปใส่ก่อนในบ่สาวนา
จ้าลุงวัน
ไปหาไปหาสลากกินแบ่งก่อนก็ได้ที่ว่านะ ถ้านะก็เป็นยังไงก็ให้ เอฟ ซี ก็เอาสองตัวนี้ล่ะไปใส่กันนี่เนาะสาวนาเนาะ
จ้าแต่ก็รอโค้งสุดท้ายก่อนน้ำเนาะลุงวันเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเขาโค้งเขาโค้งสุดท้ายแต่ว่านี่แหละเฮ็ดมาให้คักก็ละสาวนาแต่ว่ามีสองเบอร์นี่ล่ะ
จ้า
ที่อยู่โคราชนี่อยู่โคราชอยู่นี่นี่ละสองเบอร์นี่ต้องต้องได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเบอร์ไหนเบอร์หนึ่งนะอยู่โคราชวันที่วันที่หนึ่งธันวาเนี่ย
ต้อง จ้าต้องมาให้เห็นแท้ๆล่ะบักซี่กับบักหานี่
ต้องมาเห็นแต่แท้ครับต้องมาเห็นคือยังเขาเว่ากันนั่นนะยังได้ก็บ่รุดสามตัวนี่
จ้าลุงวัน
รางวัลที่หนึ่งว่าประจำวันที่หนึ่งธันวาเนี่ย
ค่ะ
ออกมาตามนี่เป๊ะนั่นนะขอให้
อืม
เอฟ ซี นี่นะเอา จับตาเบิ่งของเขานี่นะสาวนา
จ้าลุงวัน อืม
นี่นะแน่นอนนะที่ว่าเด่นให้นี่สี่กับห้านี่
จ้า จ้าหนึ่งหาก็งามอยู่
เอา ครับครับครับวันนี้ว่านี่นะเน้นเน้นตัวนี้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวแต่แค่นี้ เอฟ ซี เพิ่นก็สิเบิ่งความเราว่าเฮาเรียนไปให้แล้วเนาะสาวนาเนาะ
จ้าจ้าลุงวัน
ครับมีมีมีเท่านี้แหละแต่ว่าเอาไปสามตัวนี่ก่อนสี่ห้าแปดนี่ก่อนเอายืนยืนยืนเพราะว่าเฮาสิบ่ได้เสียสถิติเนี่ยสาวนาแม่นบ่
ค่ะ จ้าลุงวัน
เพราะว่าเลขของเฮาออกมาได้ก็ต้องติดอยู่นี่แล้ว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิเข้าใจแล้วว่าเลขวิ่งของลุงวันนี่จังไดมาทุกงวดอยู่แล้วแม่นบ่
จ้าลุงวัน
บาดนี้แต่ว่าเฮาสิเด่นให้ตรงตัวที่เฮาตามเป้าเฮามันสิมาให้หรือบ่มาให้ถ้ามามันบ่มาตามเป้าเฮาก็บ่เอาตัวที่เฮาบ่เด่นน่ะมาบัดที่เฮาบ่จับมาให้ เอฟ ซี เนี่ยมันไปออกตัวนั้นแม่นว่าสาวนา
ค่ะลุงวัน
แล้ววันนี้เขาก็เลยเสนอไปสามประตูนี่ก่อนแต่ว่าเขาก็เน้นให้ เอฟ ซี คือเก่า
จ้า
เน้นให้ เอฟ ซี เก่าว่าตัวใดตัวใดเป็นตัวเด่น
จ้าแต่ก็รอโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะลุงวันเนาะมอมอมือเนาะ
ครับเมื่อโค้งสุดท้ายพุ่นน่ะไปพ้อกันอยู่กรุงเทพพุ่นน่ะสาวนา
จ้าลุงวันมอมอ
เป็นยังไงว่าครับว่าเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาไล่ให้เนี่ยนี่แหละแต่ว่าบ่ทันได้ทักไปแต่ว่าไอ้สามตัวนี่จังไดที่ที่เสนอไปให้ เอฟ ซี นี่ก็ก็คือมาคือเก่าน่ะสาวนา
ค่ะลุงวัน
แต่ว่าเขาสิไปกลับไปเขาสิไปเน้นมาเลขสองตัวสามตัวนี่นะว่าเขาสิเน้นให้ เอฟ ซี นี่โค้งสุดท้าย
จ้า
ว่าสิมาแบบไหนค่อยพอกันอีกทีนึงเนาะสาวนาเนาะ
จ้าพุ่นละมอมอมือวันที่
แต่แต่ครับครับ
สามสิบพุ่นละเนาะลุงวันเนาะ
ครับ ครับครับครับแม่สาวนาจังไดก็เสนอสามตัวนี้ไปจังไดก็ เอฟ ซี ก็เอานี่นะไปก่อนเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
ครับครับมาขอ อาขอขอสวัสดีสาวนาแล้วก็ขอสวัสดี
จ้า
เอฟ ซี ไปตอนนี้ก่อนเนาะสาวนาเนาะ
จ้าลุงวันดูแลสุขภาพค่ะ อากาศหนาวลุงวัน
ครับครับครับ